ก็สวัสดีพี่น้องพันธมิตรเชียงรายแล้วก็พี่น้อง จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ มาเชียงรายครั้งนี้รู้สึกอบอุ่นมากนะครับ คือได้ทราบข่าวว่าก็เกิดอุปสรรคพอสมควรแต่ พี่น้องพันธมิตรเชียงรายสามารถฟันฝ่าอุปสรรคมาได้ แล้วสามารถจัดรวมพลได้ใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งเข้าใจว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่สามารถรวมพลได้ขนาดนี้ผมคิดว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ให้กำลังใจพี่น้องพันธมิตรเชียงราย แล้วก็พี่น้องพันธมิตรทั่วไป การจัดครั้งนี้ครั้งแรก ผมเชื่อว่าครั้งต่อๆไปคงมีตามมาเรื่อยๆ ศักยภาพของพี่น้องพันธมิตรเชียงรายมีมากมายครับ ผมว่าสามารถจัดเวทีใหญ่ได้แน่นะครับ ถ้า ทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกัน แล้วก็แกนนำพันธมิตรทุกท่าน แล้วก็ ปราศัยโฆษกที่มีส่วนสำคัญในเวทีพันธมิตร ก็จะมาร่วมท่าพี่น้องพันธมิตรเชียงรายปักธงว่าจะตั้งเวทีใหญ่นะครับ